สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม พอดีผอ.ได้เห็นคลิปแต่ไม่มีเวลาพิมพ์ตอบนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาเดินทางกลับ แล้วก็แต่ว่าต้องแวะที่บุรีรัมย์ เพราะว่ามีงานบุญอีกงานหนึ่งที่บุรีรัมย์ที่พระคุณเจ้าได้เชิญผอ.ไว้นะคะ แล้วก็สำคัญค่ะ ผอ.ได้ดูคลิปที่ก้านตอง คลิปที่ผอ.ฟ้าได้ดูหรือว่าภาพที่สมาชิกได้ถ่ายภาพเอาไว้กับเกี่ยวกับการแม่เหล็กดูดพระสมเด็จนะคะ ดูดติดแล้วก็ไม่ดูดติด จริงๆแล้วนะคะ การที่ผอ.ได้สอนทุกคนอยู่เสมอว่า พระเนี่ยจะมีสองแบบแม่เหล็กดูดติดและก็ดูดไม่ติด เดี๋ยวบางท่านเนี่ยไปเจอพระสมเด็จที่แม่เหล็กดูดไม่ติด คิดว่าพระนั้นไม่แท้ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่สมาชิกบางท่านไม่ดูวิเคราะห์ให้ครบถ้วนก็จะเป็นการเข้าใจผิด คำว่าพญาเหล็กไหล ถ้าพญาเหล็กไหล หรือแก่นก้านมะพร้าวที่กลายเป็นหิน ถ้าระยะเวลาที่ตามประวัติแล้วกี่ร้อยล้านปีเราก็ไม่รู้ แต่ว่าพญาเหล็กไหลเนี่ยจะเป็นพญาเหล็กไหลที่ทรงคุณค่าก็คือ ถึงแม้ว่าใส่ชนิดเดียวนะคะ ไม่ใส่มวลสารอื่นๆ ตามประวัติก็บอกว่าก็ครอบจักรวาล แต่เจ้าพระคุณสมเด็จเวลาสร้างพระ เจ้าพระคุณสมเด็จโตก็จะไม่ได้ใส่ ถ้าสมมุติว่าองค์ไหนที่เป็นพญาเหล็กไหลก็ไม่ได้ใส่แค่พญาเหล็กไหลอย่างเดียว ส่วนมากก็จะมีซุ้มกอ มีพระผงสุพรรณ จะมีมวลสารอันที่เป็นมงคลอื่นๆก็จะใส่ลงไปด้วย แล้วก็ปลุกเสกก็จะเหมือนกับลักษณะถ้าหลายคนไม่เข้าใจการลอยขาวขึ้นมาบวกกับผงพุทธคุณทั้งห้า แต่องค์พระจะดูสง่างามในรูปแบบไม่แห้ง องค์พระจะไม่แห้ง แต่แม่เหล็กดูดไม่ติด จำไว้นะ แม่เหล็กดูดไม่ติด แต่ถ้าแม่เหล็กดูดติด อันนั้นเน้นว่าเป็นเหล็กไหลน้ำพี เหล็กไหลไพรดำ แล้วก็เหล็กไหลชนิดที่ดูดติดหลักเลยต้องมีน้ำพี แล้วก็เหล็กไหลไพรดำนะคะ แต่ถ้าบังเกิดเงินยวง อ่า เงินยวงจริงๆทุกคนคิดไหมว่าเงินยวงแม่เหล็กดูดไม่ติดนะจ๊ะ สำคัญว่าเวลาเราเรียนรู้เรื่ององค์พระเนี่ยกับมวลสารเนี่ย บางทีถ้าเรามัวแต่โฟกัสว่าแม่เหล็กต้องดูดติด เราจะเสียโอกาสกับพญาเหล็กไหล ซึ่งจะเป็นองค์พระที่คราบดูเหมือนคราบหนา บางคนไม่เข้าใจ เคยโทรมาถามผอ.ว่าทายาง ทาเหมือนทายางอะไร องค์พระไม่แห้ง อันนั้นคือคนดูพระไม่ ผอ.บอกว่าไม่ใช่ยาง แต่เป็นการ เอ่อ องค์พระจะไม่หยุดนิ่งกับการเกิดและงอก เขาเรียกว่าพญาเหล็กไหลเนี่ยจะเป็นการบีบตัวเองเหมือนกับเปลือกหอยเผากับองค์ที่สร้างด้วยเปลือกหอยเผาทับถมกันเป็นระยะกี่พันปีใช่ไหมคะ แล้วเวลาสะสมบุญบารมีของการที่จะเกิดแปรธาตุมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเหล็กไหลและผ่านการปลุกเสกอีกครั้ง ก็ทำให้พระนั้นมีชีวิต และทำให้พระเนี่ยมีพุทธคุณ โดยเฉพาะเกจินักปฏิบัติหรือเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมในทางด้านบวกหรือทางด้านที่ดี งั้นสำคัญที่สุดว่าถ้าทันเจ้าพระคุณสมเด็จสร้าง เราต้องเรียนรู้ว่ามีทั้งแม่เหล็กดูดติดและดูดไม่ติด บางครั้งถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัสว่าแม่เหล็กต้องดูดติดทุกองค์ แต่เราไปเจอพระปลอม เราจะเสียค่า เอ่อ เขาเรียกว่าค่าโง่เอาง่ายๆ เราถ้าทุกคนต้องฟังผอนะ เพราะตอนนี้มันปลอมพระ มันจะใช้เหล็กเป็นส่วนประกอบการใส่องค์พระ หรือเขาเรียกว่าพวกเหล็กลำโพงแล้วก็บด แต่เราต้องดูเนื้อให้เป็น ถ้าดูเนื้อเป็นถึงแม่เหล็กดูดติด สร้างใหม่อายุไม่ถึงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อนั้นให้จำไว้ว่า พระแท้ ทั้งแม่เหล็กดูดติดและดูดไม่ติด ต้องดูความเก่าเป็นหลัก เหล็กไหลน้ำพีล้างอาถรรพ์ล้างคุณไสย พญาเหล็กไหลยอดของ เอ่อ เขาเรียกว่าพุทธคุณที่ล้ำค่า งว แล้วก็ทรงคุณค่าอายุยืนค่ะ นะสำ